สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันดูคึกคักไหม
ทำไมคึกอะ
อ้าวก็เพิ่งจะ here we go ไปเมื่อเช้า
โอนาน่านะทำไมถึงอยากได้โอนาน่า
เพราะตอนนี้ไม่มีผู้รักษาประตู จะให้ทอมฮีตันก็ใช่เรื่อง
ทอมมี่ตันก็เหนียว
เหนียวอะไรไม่ได้ลงสนาม นั่งจนก้นเหนียวอะสิไม่ว่า
ไม่งั้นเราจะขาย เด เค อาร์ ไปทำไม
ไม่ได้ขายแค่ไม่ได้ต่อสัญญากัน เธอฉันร้องไห้เลยนะเว้ย
อ่ะร้องไห้เพราะอะไร
ก็ เด เค อาร์ ใช่ไหมคือมันก็รู้อยู่แล้วแหละเตรียมใจไว้แล้ว
อืม
เออไม่น่าจะอยู่ แล้วก็ในระหว่างกำลังกินข้าวไปเที่ยวพัทยา แล้วก็มีข่าวเด้งขึ้นมา
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าใจหายมากเลยอะแล้วก็อัปเดตข่าว แล้วก็จริงๆตั้งใจกะจะถ่ายคลิป แต่ไม่กล้าถ่ายคลิปตอนนั้นเพราะกลัวแบบเข้าใจปะ
ถ่ายคลิปตัวเองร้องไห้ที่ เด เค อาร์ ไม่อยู่อย่างเงี้ยต่อ
คือไม่ไม่อยากร้องไห้ เธอเนี่ย คือฉันน่ะไม่อยากร้องไห้ ฉันก็เลยว่าแบบโอเค
เออ
เดี๋ยวรอแบบทำสติให้มันดีก่อนแล้วค่อยไปถ่ายคลิป แล้วก็รอเป็นครึ่งชั่วโมงนะ แล้วพอพูดไปพูดมาก็ร้องไห้ แล้วก็ร้องสดๆเลยถ่าย take เดียวเอาเลย เพราะว่ามัน real สุดๆ ทำไมเธอไม่เข้าใจฉันหรอตอนเจอหลาดออกเธอไม่ร้องไห้หรอ
ไปร้องไห้ตอนไหนรู้ป่ะ
สองปี ตอนไหน
เจอหลาดลื่น
สวัสดีพี่โอสวัสดีพี่ชี่สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีโคตรคูล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลาแล้วครับเจอกัน เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า
สวัสดีแฟนๆโคตรคูลด้วยนะครับวันนี้
โอ้โห
ยินดีต้อนรับตัวเทพฟุตบอล
ยินดีที่ได้มา เทพฟุตบอลแม่
อ่ะขอเสียงหน่อย
อ่ะขอแบบจริงๆ
ขอบคุณครับพี่ต้นครับ
ยัง ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอมาเยือนโคตรเซียนบอกเลยว่ามันแน่
คุณเหนื่อยไหม
แค่นี้เหรอ
แล้วฮูโกโยริส
โอ้ยอย่าลิศ
ไม่ได้จะไม่ได้เป็นกัปตันทีมแล้วไม่ได้เฝ้าเสาต่อแล้ว
ใช่ไม่ได้มาไทยด้วยครับไปแล้วก็เอาจริงยอริสก็ถือว่า
เออเศร้าไหม สิบเอ็ดปีนะพอๆกับแพพอๆกับ
สิบเอ็ดปี
เด เค อาร์ เลยนะ
เดี๋ยวร้องไห้อีกแล้ว
ใช่พอๆกับ เด เค อาร์ มามาพอๆกัน เหมือนดีดกาแฟ
ห้าแชมป์
เธอรู้ป่ะ
แต่ยุคนั้นก็นะ
แต่ยุคนั้น
ลืม ก็ได้เหรอโอเคดีดีอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอ้คนนี้
อันนี้เขารู้จักด้วยไหม
รู้จักน้องโบนัสคนนี้น้องโบนัส
ตบมือให้มึงเลยโอ้วันนี้กูกูตบมือให้มึงเลย
นี่น้องโบนัส
อ่ะพี่โอ่งสัมภาษณ์พี่ชี่จะนั่งเงียบๆ
สวัสดีค่ะชื่อโบนัส
สวัสดีครับคุณโบนัส
สวัสดีค่ะพี่โอม
ครับผม
สวัสดีครับ
พี่ต้นพี่พีชี่
สวัสดีครับโบนัสครับปกติเขาอยู่ที่อังกฤษนะ
เฮ้ยอันนี้อยู่อังกฤษเห
หรอ
ใช่
รอ
ใช่ค่ะหนูไปเรียนปอตรีที่อังกฤษ
ตอนนี้ตอนนี้กลับอังกฤษแล้วเหรอ เออเรียนปกติที่อังกฤษ
ตอนนี้ปิดเทอมค่ะก็เลยกลับมาที่ไทย
อ๋ออยู่ที่ไทยเออตอนนี้อยู่ไทยก็เดี๋ยวจะไปดูสเปอร์ด้วยกัน
อ๋อ แล้วตอนที่กลับมาไทยได้บอกแฟนไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่มีแฟนค่ะไม่มีแฟนค่ะ <laughs>
เมื่อกี้ยายใหม่ก็ประมาณนี้แหละ
ทำไมตอนยายใหม่ประมาณนี้แล้วลีลาคุณไม่ออกขนาดนี้อ่ะ
น้องโบนัสน่ารักมากเลยรู้ป่ะเอ้ยไอ้เชียร์สเปอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่ไม่ตาตาไม่เห็นคอมเมนต์พอดี ออกตัวกันเลยไม่ไม่ใช่คำถามพี่โอ่งนะแต่ว่ามีชาวเน็ตเขาถามมาว่าเราอ่ะไปอยู่อังกฤษอ่ะเราชอบผู้ชายแบบเป็นฝรั่งหรือว่าชอบผู้ชายไทย
ไหนวะคอมเมนต์
ไหนวะคำถามไหนวะ
ไม่เห็นมีเลย
อย่ายิ้มแบบนี้พี่โอ่งไม่ชอบ
ชอบคนทัศนคติดีแล้วก็ใส่ใจ take care แล้วก็เข้าใจโบนัสแล้วก็ชอบคนล่ำบึกมีซิกแพค
เอ้ย พี่โอ่ง
จริงๆได้ทุกข้อเลยติดซิกแพค
แล้วแล้วบอกข้อสุดท้ายเลยนะประเด็น